เอ็นดูอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
เก่งมาก
ขอบคุณครับอุ้ย ลูกแก คือไม่เป็นไรนะวันนี้เชื่อว่าน้ำตานี้คือน้ำตาแห่งความแบบดีใจใช่ไหมที่แบบวันนี้แฟนๆมากันเยอะเลย ไม่เป็นไร
น้อยอะ
ทุกคนเขารักหนูทำไมหนูนอยอะไรลูก
ไม่ร้องตาม
นอยที่ร้องไห้
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าตอนซ้อมโอ้โหเมื่อกี้ร้องซ้อมสอง
ก็แบบคือมันเหมือนเนื้อเพลงอะแบบขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกันขอบคุณ ที่เธอไม่เคยปล่อย ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
ใช่ค่ะ
ในโลกที่มันช่างโหดร้าย คือความหมายมันตรงมากนะแบบว่า ไม่ว่าจะกับแฟนคลับหรือกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบว่า คือ มัน คือผมมาฟังเพลงนี้ครั้งแรกคือเพลงนี้ปล่อยมานานแล้วผมแบบว่าผมชอบมากแล้วส่วนตัวผมชอบแว่นใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ แบบเพลงของเขาแบบผมแบบ คือผมมาเคยดูรายการหนึ่งใน YouTube แล้วแบบว่าเขาก็แบบมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ แต่ละเพลงที่เขาเขียนอย่างเงี้ยเขาแบบเขียนมายังไงแล้วแบบคือเหมือนมันเป็นความคิดที่มันออกมาจากความคิดง่ายๆซึ่งมันเป็น เบสิกที่แบบว่ามนุษย์ทุกคนแบบคิดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขา
ปิงก็อยากจะบอกแฟนๆ แล้วก็เชื่อว่าจริงๆ แฟนๆ ก็อยากจะบอกปิงเหมือนกันใช่ไหม โอเค วันนี้น่าจะถึงช่วงท้ายแล้ว อยากจะให้แบบปิงขอบคุณละกัน ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งกับแบบกับแฟนๆ ที่วันนี้อยู่กับเราตรงนี้ 300 คน แล้วก็แฟนๆ ที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมในวันเกิดเรา
โอเคก็ โอเคก่อนอื่นก็ขอบคุณบ้านเบสนะครับผมปิงกฤตนัน Official นะครับผมที่ ช่วยกันจัดงานงานนี้ขึ้นมานะครับผมถ้าไม่มีพวกเขาเราผมก็ไม่ได้จัดงานนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณ ทีมงาน M Choice ทุกๆคนนะครับผมที่ อยู่กับผมมานานมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคอย ประคบประหงมคอยแบบกัดกัดกันบ้างคอยแบบ
คบประงม
นู่นนี่นู่นนี่อะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รักกันนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ ครอบครัวผมนะครับผมป๊าป๊ามาม่า เจเจนะครับผมแล้ววันนี้อาม่ามาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณอาม่ามากๆเลยนะครับครั้งหนึ่ง มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งไม่ใช่เหตุการณ์แบบว่า เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตตอน ปีที่แล้วครับผม วันนั้นผมไม่แน่ใจว่าผมแบบไปทำอะไรมาก่อนน่าจะซ้อมหรือไม่ก็ ไปถ่ายซีรีส์มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนวันนั้นเป็นวันเกิดอาม่าผม ไปกินข้าวกันกับญาติๆผมตั้งใจมาเลยว่า ผมไปวันนั้นผมจะจ่าย ผมรู้สึกว่า ถ้าผมอะ ได้ เลี้ยงอาหารอาม่าครั้งหนึ่งของตัวเองครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก่อนที่อาม่าจะแบบเสียชีวิตอะไรเงี้ยก็ ผมคงแบบ ถ้า ไม่มีแฟนคลับทุกๆคนก็ อย่างที่ผมบอกก็ไม่มีปิงกฤตนันเหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาตั้งแต่ ผมมาจาก ครั้งแรกครั้งแรกๆเลยที่แบบว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้จักอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณที่แบบว่า รักผมมากจริงๆอ่ะแบบว่าทำโปรเจกต์ช่วยโหวต ทำโปรเจกต์ที่ผมเห็นไม่รู้ตอนนี้มีน่าจะ20โปรเจกต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบมันเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินอะเนาะแบบว่า คือจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผม คือ อย่างพอผมไปฝึกงานที่โรงแรมใช่ไหมแบบว่า แล้วผมได้เข้าใจคำว่าแบบ มนุษย์เงินเดือนจริงๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมแบบว่า โห เขาต้องแบบบริหารเงินกันยังไงให้มันแบบว่าใช้ชีวิตให้มันได้แบบ จบเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเงินมันก็แบบคือถ้าสมมติว่า เงินเดือนที่แบบที่ตำแหน่งที่ผมทำแบบว่าคนอื่นๆได้อะไรเงี้ย คือแบบมันน้อยมากเลยอะไรเงี้ยแบบว่าโหแบบ เขา manage กันยังไงอะไรเงี้ยให้มันพออะไรเงี้ย
ไม่พอลูก
ซึ่งมันทำให้ผมแบบว่ายิ่ง นึกถึงคุณค่าของเงินมากขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ ที่ คือ ผมพูดก็ไม่หมดเวลาแบบแฟนคลับทำอะไรให้ผมบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าผม รับรู้ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ คือขอบคุณจริงๆแบบว่าแบบบางทีผมเห็นนะแบบ เฮ้ย น้องคนนี้ใครเนี่ยโดนตกตาสละอิน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมีแฟนคลับเราไปเม้นอ๋อน้องชื่อปิงกฤตนันอายุเท่านี้นะคะเคยเล่นซีรีส์เรื่องนี้เรื่องนี้มา คือแบบ เหมือนเขาแบบอยากให้เราดังขึ้นอีกอะแบบเขาก็ไปโปรโมตต่อของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าเขาได้ไหมเขาก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็แค่แบบเหมือนแบบโปรโมทเราต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
น้องโตแล้ว
ไม่รู้จะพูดอะไรนะมันเยอะอะขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือปิงกฤตนันน่ารักมากนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะ หวังว่าปีหน้าอายุ 21 22 วันเกิดกับน้องปิงไปในทุกๆปีนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของโซแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนจริงๆสำหรับวันนี้ก็คือกิตนัน Fun Fest นะคะ ก็สนุกสนานกันไป อาจจะแบบ energy แอบ drop นิดนึงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ปีหน้าหวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีกนะคะ มาเจอกันแล้วก็มาสนุกกันแบบนี้อวยพรวันเกิดให้น้องปิงแบบนี้ในทุกๆปีนะคะ วันนี้หมดหน้าที่แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนด้วยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเลยเนาะ
แต่
ใช่เขาประกาศ
อะไรอ๋อถ่ายรูปรวมหน่อยไหม
ว่าได้ถ่าย จริง
ได้เลยน้องปิงโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ได้ไหมเปิดแฟลชให้ปิงปิงได้ไหมให้ปิงปิงเหมือนอยู่บนท้องฟ้าบนดาวที่พรั่งพราวสุขสกาย ปวดเข่า <laughs> ปวดเข่าแล้วโอเค